สวัสดียามแลงครับผม อากาศก็ บ่หนาวปานใดนะ แต่ว่ายุงหลายบักคัก ก็บ่มีหยังหลายครับ ทักทายยามมื้อแลง หาแกะทองแดง เห็นบ่เนี่ย หาค่าเบียร์ ค่าเอ็มร้อย ลมก็บ่มีดอก วอยๆ นี่ สิมืดๆ จักหน่อย ลมวอยๆ ยุงหลายๆ สิมานั่งงัดนั่งแงะอยู่นี่นะ หางัดหาแงะไปดอก ของห้าง กองเอเล่ สิจั่งใด ทองแดงออกจากเบ้า เฮ็ดยากบ่ มันก็บ่ยากดอก เฮ็ดง่ายเติบอยู่เนาะ สอดไปสอดมา สอดมาสอดไป เข้ามาแล้วลงจะก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ ค่อยไปค่อยมา มันก็ออกของมันเองเลย เซาหนาวไปเนาะเท่านั้น อยู่บ้านใด จังหวัดใด ก็บอกได้เด้อครับเด้อ ว่ายังหนาวอยู่บ่เท่านั้น อันนี้ก็ของสะสมเล็กๆ น้อยๆ พามาเบิ่ง พามาเบิ่ง ก็สิตกใจ ยุงหลาย แกะของห้างครับ เฮ็ดโอที อันนั้นแกะอันนี้ ทองแดง ทองแดง แกะออกจากอันนี้ มอเตอร์ อากาศไม่หนาวแต่ยุงเยอะ อย่างแรง โอ้ ยุงบักหลาย ลดการเผาเขาบอกว่า พูดถึงไฮ่อ้อยเนาะ เขาบ่ให้เผา ตัดแล้วเขาก็เผาคือเก่า เผาใบมัน สิแกะออก แกะออกไปออกมา นี่จั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ ไปจั่งซี้ จั่งซี้ มีหยังหลายดอก เว้าสู่ฟัง นี่ก็แกะแล้วก็ใส่กระป๋องไว้จั่งซี้ ยุงก็หลาย ค้อนก็ทุบ ทุบ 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 แล้วก็ทุบ มีแต่ของห้างเดียว <laughs> นี่ดิ ทุบเอานี่มัน ทักทายกันได้ครับผม อยู่ไส ไปจั่งใดมาจั่งใด ทางพุ้นเซาหนาวขึ้นทางนี้ไป ยามเว็นก็ร้อน ตกแลงมาก็หนาว เย็นจ่อยๆ คือเก่า หนาวแบบ แต่ว่าน้ำหมอกแฮงเด้ ทางนี้ น้ำหมอก น้ำหมอกหลายเติบครับ น้ำหมอก ออกแฮงแฮงเนาะ แกะไปนะครับเนาะ ใส่พุงใส่แพนี่ แกะก็บ่ไหว ค้อนนี่ก็ทุบเอา ทุบแฮงบ่ได้เด้ มืดหมดแล้ว เพิ่นนอนหมดแล้ว เพิ่นสิจ่ม ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ ทำ หาอยู่หากินไป แต่ละมื้อ แต่ละเว็น บ่ได้ว่ากันเนาะ พอได้ป่นได้แจ่วช่วงนี้ อากาศมืดอึคือ ก่อนนี้ก็ยังง่ายอยู่ แต่ว่าตอนนี้ยุง โอ้ย อัศจรโลหันกะลันยอ พี่น้องเอ้ย ทางบ้านเจ้ายุงหลายคือบ้านข้อยบ่ ทำความสะอาดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไป นี่หมู่นี่ โอ้ย นี่ดิ เหลืองอร่ามงามตา นี่เห็นบ่ นี่แหละชีวิตเรา ของห้าง หาของห้าง ซื้อของห้าง เก็บของห้างขายไป เรื่อยไป นี่ เคาะๆ ก๊อกๆ แก๊กๆ ไป เฮ็ดดึกบ่ได้ดอก เพิ่นสิด่า เพิ่นสิจ่ม เขาปิดไฟนอนมาแล้วพุ้น เขาสิจ่มนะ ค่อยๆ เคาะ เคาะเอามันออกจากกัน แล้วก็ที่ดึงออกง่าย โอ้ย ขาดอยู่ยุง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ แต่ว่ายุงหลายหลายเด้ <laughs> พระเจ้าจอร์จ มีตัวใหญ่ กัดเจ็บซ้ำ เจ็บใจเด้ งุ่นกัดโปรตีนอยู่เด้ โอ้ย คัน เกาก็ยาก นี่แหละชีวิตบ้านๆ เนาะ บ้านนอก ก็สิเงียบมิดอิมซิมจั่งซี้แหละ ตกแลงมา แต่ละบ้านเพิ่นก็ปิดไฟนอน ส่วนทางนี้ก็ป่าบักม่วงนี่ ดอกอัศจรรย์ ดกบักคักพี้นะ แต่ว่าจักสิเป็นติดหน่วยบ่บุ แต่ว่าดอกหลายโพด บ่ว่าต้นน้อยต้นใหญ่ นี่นะครับ บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วก็มาทักทายกัน สวัสดีทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามารับชม ที่กดไลค์กดแชร์ให้ กดซับสไครบ์ให้ ขอบคุณหลายๆ ไม่มีอะไรให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ โอ้ย สิประมาณนี้ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นตกค่ำมา มีเสียงนกเสียงจิ้งหรีดฮ้องจิลิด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  ออกไปทุ่งอะ ไปพาออกไปเบิ่งทุ่งอยู่ ป่าอ้อยป่าหยัง หาหนู แต่ว่ามันอะมืดเนาะ ไปก็มืดตึ๊บเลยแหละ ก็สิเหลียวบ่เห็นหยังดอกว่า นะ เนี่ย ก็เลยพามา โดนๆ แล้วบ่ได้ทักทาย ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องซื่อๆ นี่แหละครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดไลค์ ต่อไปก็สิมีคลิปมีหยังให้เบิ่งก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนละ ยุงหลายโพด เดี๋ยวก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ สวัสดีครับผม